พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินที่เคารพรักทั้งหลายครับ มาถึงวันนี้ คงจะมีคำถาม พูดกันมากขึ้นแล้วครับ ว่าถ้ารัฐธรรมนูญผ่าน ประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามติ ประเทศไทยจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนกับ พี่น้องประชาชนทั้งหลายครับ เท่าที่ผมได้ ติดตามศึกษา สถานการณ์ของบ้านเมือง รวมทั้งได้ศึกษาบทบัญญัติ ในรัฐธรรมนูญฉบับท่านมีชัยฤชุพันธ์นี้ ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนเลยครับว่า ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผ่านประชามติ จะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งที่เกิดขึ้นชัดๆเลยครับ ประเทศไทยของเรา ก็จะเดินหน้า เข้าสู่ช่วงเวลา ของการเลือกตั้งทั่วไป เดินเข้าสู่ถนนประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เป็นประชาธิปไตยที่เราคาดหวังว่าการเลือกตั้งจะบริสุทธิ์ยุติธรรม การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ ประมาณ 15 เดือน หลังจากที่รัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ได้ประกาศใช้ เพราะว่าในช่วงแรก คณะกรรมการ ร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้ครับ เขาจะต้องไปร่างกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญ หรือที่เรียกภาษาหนังสือว่าร่างพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ มีทั้งหมด 10 ฉบับครับ แต่ผมคิดว่า คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนี้ได้ ร่างไว้บ้างแล้วแหละครับในใจ ทำงานชุดเดียวกันครับเป็นชุดที่ร่างรัฐธรรมนูญกับชุดที่จะไปร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเหลือแต่ว่าจะต้องนำไปสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เสนอสภานิติบัญญัติพิจารณา ซึ่ง ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับมาตรา 267 เขากำหนดเอาไว้ว่า คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะต้องไปทำ ร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งมีกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กฎหมายเรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภากฎหมายว่าโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งพรรคการเมือง ศาลรัฐธรรมนูญการพิจารณาคดีอาญานักการเมืองผู้ตรวจการแผ่นดินปปช. การตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ทั้ง10ฉบับนี้ครับจะต้องทำให้เสร็จภายใน240 วัน บังคับไว้เลยครับในรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วก็บอกว่า สภานิติบัญญัติจะต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน60 วัน 2 เดือนเท่านั้นครับ นั่นหมายความว่าเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผ่านประชามติใช้บังคับแล้ว300 วันเราจะมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ พร้อมที่จะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยเต็มรูปแบบและหลังจากที่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญประกาศใช้บังคับแล้วจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปโดยทันทีไม่เกิน150 วัน 5 เดือน ให้เวลาพรรคการเมืองนักการเมืองได้หาเสียงได้เตรียมตัว เราก็เดินหน้าสู่ประชาธิปไตย แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพ ทันทีที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้บังคับ ผ่านประชามติใช้บังคับ ประเทศไทยเดินหน้าเข้าสู่ช่วงเวลาของการปฏิรูปประเทศทันทีครับ เริ่มปฏิรูปทันทีเพราะว่าอะไรครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับได้กำหนดเอาไว้เลยครับว่า จะต้องตรากฎหมายว่าด้วยแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศไทยในด้านต่างๆเนี่ยภายใน120 วัน หลังจากรัฐธรรมนูญใช้บังคับ4 เดือน กฎหมายว่าด้วยแผนขั้นตอนการปฏิรูปประเทศด้านต่างๆต้องเสร็จเรียบร้อย และการปฏิรูปประเทศต้องเริ่มทันทีภายใน1 ปี เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะฉะนั้น ผมจึงเรียนกับพี่น้องได้เลยครับว่า ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผ่านประชามติของพี่น้องประชาชน เราเห็นแสงสว่างของประเทศไทย เราได้เดินหน้าสู่ประชาธิปไตยแน่นอนเราได้ปฏิรูปประเทศแน่นอนและปฏิรูปประเทศอย่างเป็นระบบทุกด้านครับ ผมตัดสินใจแล้วครับยังไงผมก็จะต้องไปลงประชามติและผมจะรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะผมถือว่า นี่คือโอกาสของประเทศไทย ถ้าไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมคิดว่าประเทศขาดทุนครับ สวัสดีครับ
สู้ไป อย่าได้ถอย ว่าจะคอยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู